เลยหาก่อนนะคะทุกคน สงสัยจะอยู่ในถุงนี้มัดมาแบบนี้นะคะทุกคนเนาะเลยไม่ได้แพ็คแล้วนะคะทุกคนตอนเนี้ย เพราะว่าทางโรงงานแพ็คมาให้เรียบร้อยแล้วจ้ะเนาะ พาทุกคนเข้าสู่ตำแหน่งนะคะทุกคน ตำแหน่งยายเลยก็จะอยู่ตรงนี้เองนะคะทุกคนเนาะ อยู่ตรงนี้เองจ้า กล้องมากันนะคะทุกคน ปิดประตูยายเลยก็ ขออนุญาตลงคลิปก่อนเนาะยายเลยก็จะมาใส่แบบนี้นะคะทุกคน หนึ่งเส้นต่อหนึ่งตัวจ้ะ ยายเลยขออนุญาตลงคลิปก่อน สายมันอยู่ตรงไหนอันนี้ก็รีดมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน มาจากโรงงานนะจ๊ะ แต่ว่ามันมาแต่ละชิ้นเนาะ ก็ไม่ได้อันนี้จ้ะ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเนาะ อันนี้คงตัวอย่างอ่ะจ้ะทุกคนเนาะตัวอย่าง อันนี้เป็นสีขาวนะคะทุกคน ทำไมไม่มีอ่ะ มีแต่ตัวใหญ่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาหาเชือกนะคะทุกคนหาเชือกแบบนี้จ้ะ เนี่ยหาเชือกแบบนี้นะคะทุกคนเพราะว่าจับ เขาใส่ถุงมาแบบนั้นนะคะทุกคน อันนี้ก็คงจะเป็นตัวใหญ่จ้ะ คนเนาะ เนี่ยจ้ะถุงเล็กนะคะทุกคนเนาะ หาก่อน ใส่จะอยู่ในถุงนี้จ้ะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะเทกันนะคะทุกคนทำไมไม่มีอ่ะ มีแต่ตัวใหญ่นะคะทุกคนไปผูกอีก ที่นะคะทุกคนทำไมมันไม่มีก็ไม่รู้จ้ะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเลยหาก่อนนะคะทุกคน สงสัยจะอยู่ในถุงนี้ เดี๋ยวเราจะมาหาเชือกอะค่ะ มัดมาแบบนี้นะคะทุกคนเนาะเลยไม่ได้แพ็คแล้วนะคะทุกคนตอนเนี้ย เพราะว่าทางโรงงานแพ็คมาให้เรียบร้อยแล้วจ้ะเนาะ ก็จะอยู่ตรงนี้เองนะคะทุกคนเนาะ อยู่ตรงนี้เองจ้า กล้องมากันนะคะทุกคน ปิดประตู เดี๋ยวเราจะมาหาเชือกอะค่ะ อ๋ออยู่ตรงนี้เองทุกคนเนี่ย มีเยอะเลย เดี๋ยวเราจะมาหาเอาตัวนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวก็เอาไปใส่อีกที่เนาะ แบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวยายเลยจะแกะก่อนเนาะ แกะก่อนนะคะ เขาใส่ถุงมาแบบนั้นนะคะทุกคน อันนี้ก็คงจะเป็นตัวใหญ่จ้ะ คนเนาะ อันนี้เป็นสีขาวนะคะทุกคน หนึ่งตัวนะคะทุกคน ขอบคุณในการรับชมนะคะ คนเนาะ นี้ก็รีดมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน มาจากโรงงานนะจ๊ะ แต่ว่ามันมาแต่ละชิ้นเนาะ ก็ไม่ได้อันนี้จ้ะ หนึ่งตัวนะคะทุกคน ขอบคุณในการรับชมนะคะ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเนาะ อันนี้คงตัวอย่างอะจ้ะทุกคนเนาะ ตัวอย่าง เนี่ยจ้ะ แต่ละเส้นนะคะทุกคนเนาะ หนึ่งเส้นตอน เขาใส่ถุงมาแบบนั้นนะคะทุกคน อันนี้ก็คงจะเป็นตัวใหญ่จ้ะ ทำไมไม่มีอ่ะ มีแต่ตัวใหญ่นะคะทุก นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเนาะ อันนี้คงตัวอย่างอะจ้ะทุกคนเนาะ ตัวอย่าง เนี่ยจ้ะ ถุงเล็กนะคะทุกคนเนาะ หาก่อน ใส่จะอยู่ในถุงนี้จ้ะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเลยก็เทกันนะคะทุกคน มัดมาแบบนี้นะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเลยไม่ได้แพ็คแล้วนะคะทุกคนตอนเนี้ย เพราะว่าทางโรงงานแพ็คมาให้เรียบร้อยแล้วจ้ะเนาะ ไปผูกอีกที่นะคะทุกคน ทำไมมันไม่มีก็ไม่รู้จ้ะทุกคนเนาะ ไม่ได้หาก่อนนะคะทุกคน สงสัยจะอยู่ในถุงนี้ อ๋อ อยู่ตรงนี้เองทุกคน เนี่ย มีเยอะเลย เดี๋ยวเราจะไปหาเอาตัวนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวก็เอาไปใส่อีกที่เนาะ คนเนาะ แบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวยายเลยจะแกะก่อนเนาะ แกะก่อนนะคะ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเนาะ อันนี้คงตัวอย่างอะจ้ะทุกคนเนาะ ตัวอย่าง เดี๋ยวเลยก็ ขออนุญาตลงคลิปก่อนเนาะ เดี๋ยวเลยก็จะมาใส่แบบนี้นะคะทุกคน หนึ่งเส้นต่อหนึ่งตัวจ้ะ เดี๋ยวเลยขออนุญาตลงคลิปก่อน เดี๋ยวเลยจะมาหาเชือกอะจ้ะ อ๋ออยู่ตรงนี้เองทุกคนเนี่ย มีเยอะเลย เดี๋ยวจะมาหาเอาตัวนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวก็เอาไปใส่อีกที่เนาะ เขาใส่ถุงมาแบบนั้นนะคะทุกคน อันนี้ก็คงจะเป็นตัวใหญ่จ้ะ หาสายมันอยู่ตรงไหนอ่ะ นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะแกะกันเนาะ แกะก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพามาดูงานนะคะทุกคนเนาะ งานที่ทำมาจากโรงงานนะคะทุกคนเขาก็จะ อันนี้สงสัยอีกไซส์จ้ะทุกคนเนาะ สงสัยจะเป็นอีกไซส์นึง ไปผูกอีก ที่นะคะทุกคนทำไมมันไม่มีก็ไม่รู้จ้ะทุกคนเนาะ ไม่ได้หาก่อนนะคะทุกคน สงสัยจะอยู่ในถุงนี้ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเนาะ อันนี้คงตัวอย่างอ่ะจ้ะทุกคนเนาะตัวอย่าง นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะแกะกันเนาะ แกะก่อนนะคะ พาทุกคนเข้าสู่ตำแหน่งนะคะทุกคน ตำแหน่งเยอะเลยตัวนะคะทุกคน ขอบคุณในการรับชมนะคะตัวนะคะทุกคน ขอบคุณในการรับชมนะคะทำไมไม่มีอ่ะ มีแต่ตัวใหญ่นะคะทุกที่ยายเลยโชว์ให้เห็นเมื่อกี้นะคะทุกคนเนาะ สำหรับเซตนะคะนี้ก็รีดมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน มาจากโรงงานนะจ๊ะ แต่ว่ามันมาแต่ละชิ้นเนาะ ก็ไม่ได้อันนี้จ้ะ อันนี้สงสัยอีกไซส์จ้ะทุกคนเนาะ สงสัยจะเป็นอีกไซส์นึง มัดมาแบบนี้นะคะทุกคนเนาะเลยไม่ได้แพ็คแล้วนะคะทุกคนตอนเนี้ย เพราะว่าทางโรงงานแพ็คมาให้เรียบร้อยแล้วจ้ะเนาะ นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะแกะกันเนาะ แกะก่อนนะคะ เนี่ยจ้ะแต่ละเส้นนะคะทุกคนเนาะ หนึ่งเส้นตอนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาเชือกนะคะทุกคนหาเชือกแบบนี้จ้ะ เนี่ยหาเชือกแบบนี้นะคะทุกคน เพราะว่าจะมัดมาแบบนี้นะคะทุกคนเนาะเลยไม่ได้แพ็คแล้วนะคะทุกคนตอนเนี้ย เพราะว่าทางโรงงานแพ็คมาให้เรียบร้อยแล้วจ้ะเนาะ นี้ก็รีบมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน มาจากโรงงานนะจ้ะ แต่ว่ามันมาแต่ละชิ้นเนาะ ก็ไม่ได้อันนี้จ้ะ เป็นมัดเป็นมัดนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูก่อนอันไหนเป็นอันไหนนะคะทุกคนเนาะ จะมาหาเชือกแบบนี้นะคะทุกคนนะคะ